การให้อภัย ไม่ใช่การบอกว่า สิ่งที่เขาทำนั้นถูก แต่คือการถอนฟืนออกจากไฟ ในใจเราเอง เมื่อเราไม่ถือโทษ ใจเราก็เบาลง และเป็นการให้โอกาสตัวเอง ได้หลุดพ้นจากความโกรธ การให้ที่ยิ่งใหญ่ อาจไม่ใช่สิ่งของที่มีราคา แต่มันคือการให้อภัย ในวันที่ใจเราถูกกระทบ และการไม่ให้ร้าย ในวันที่เรามีโอกาสจะซ้ำเติม การหยุดจองเวร คือการหยุดความวุ่นวายที่ต้นทาง เพราะสุดท้ายแล้ว มือที่โยนโคลนใส่คนอื่น ย่อมเปื้อนก่อนเสมอ และใจที่ส่งมอบความเมตตา ย่อมสว่างไสวก่อนใคร วันนี้ ลองฝึกให้ ในสิ่งที่ยากที่สุดดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่า ความสงบ คือกำไรที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต บางครั้ง เราไม่ได้ให้อภัย เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เราให้อภัย เพราะใจเรา สมควรได้รับความสงบต่างหาก และการให้โอกาส ก็คือการแสดงความใจกว้าง ที่บอกว่า เราเชื่อในการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ที่มอบให้ผู้อื่น หรือโอกาสที่มอบให้ตัวเอง ได้กลับมายิ้มได้กว้างๆอีกครั้ง โดยไม่มีความขุ่นมัว ตกค้างในใจ วันนี้ลองวางสิ่งที่หนัก แล้วรับโอกาสใหม่ๆ เข้ามาแทนดูนะครับ ชีวิตสั้นเกินกว่า จะแบกความโกรธไว้จนข้ามคืน การให้เกียรติ ที่ทำง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือการเลือกที่จะไม่ให้ร้าย ในวันที่เรามีโอกาสจะทำ ในวันที่ใครบางคนทำผิดพลาด หรือทำให้เราไม่พอใจ การนิ่งเพื่อดูใจตัวเอง สำคัญกว่าการพูด เพื่อทำลายเขา เพราะคำพูดที่หลุดจากปากไปแล้ว เราเรียกคืนไม่ได้ แต่มันจะประทับเป็นรอยแผลในใจเขา และเป็นรอยด่างในใจเรา มาสร้างสังคมที่น่าอยู่ ด้วยการถนอมน้ำใจกันดูนะครับ เริ่มจากไม่พูดให้ใครเสียหาย แม้ในยามลับหลัง นั่นแหละครับ คือเกียรติที่แท้จริง ที่เรามอบให้โลกใบนี้ ให้เกียรติความจริง บางเรื่องเราเห็นแค่ด้านเดียว การไม่พูดให้ร้าย คือการซื่อสัตย์ต่อความจริง ที่เราอาจยังรู้ไม่หมด ให้เกียรติความเป็นคน ทุกคนมีจังหวะชีวิตที่ผิดพลาด การไม่ซ้ำเติมในวันที่เขาล้ม คือการยอมรับในคุณค่าความเป็นมนุษย์ร่วมกัน ให้เกียรติใจตัวเอง ทุกครั้งที่เราให้ร้ายคนอื่น ใจเราจะร้อน และหม่นหมองก่อนเสมอ การไม่ให้ร้ายใคร จึงเป็นการรักษาความสะอาดให้ใจเราเอง การให้ที่ยิ่งใหญ่ และทำได้ทันที โดยไม่ต้องใช้เงิน คือการให้ความปลอดภัย แต่เพื่อนร่วมโลก ลองสำรวจตัวเองดูว่า คนรอบข้างอยู่กับเราแล้ว เขารู้สึกอย่างไร เขาต้องคอยระวังคำพูดเราไหม เขาต้องกลัวเราเอาเปรียบหรือเปล่า ถ้าเราตั้งมั่น ที่จะไม่เบียดเบียนใครเลย เราจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ใครอยู่ใกล้ก็เย็นใจ ไม่ต้องมีกำแพง ไม่ต้องมีหน้ากาก ความสงบสุข ที่เกิดจากการไม่ทำร้ายใคร คือศีลที่งดงามที่สุด ปลอดภัยทางกาย ไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่ใช้กำลัง ไม่เอาเปรียบแรงงาน หรือทรัพย์สินของใคร ปลอดภัยทางคำพูด ไม่ใช้คำพูดเสียดสี คำโกหก หรือคำนินทา คนที่อยู่ใกล้จะสบายใจว่าเราคือความจริงใจ ปลอดภัยทางใจ ไม่นำความทุกข์ไปหย่อนใส่ใจคนอื่น ไม่สร้างมลพิษทางอารมณ์ให้คนรอบข้าง สุดท้ายแล้ว ความสุขที่เราหยิบยื่นให้คนอื่น ผ่านการไม่เบียดเบียน มันจะวนกลับมา เป็นความสงบในใจของเราเองเสมอ วันนี้ลองถามตัวเองสั้นๆ ก่อนนอนดูนะครับว่า วันนี้เราได้เป็นความสบายใจให้ใครแล้วหรือยัง เพียงเท่านี้โลกก็น่าอยู่ขึ้นอีกนิด และใจเราก็นุ่มนวลขึ้นอีกหน่อยแล้วครับ การไม่เบียดเบียน อาจดูเหมือนเราเป็นฝ่ายยอม แต่จริงๆแล้ว เรากำลังชนะใจตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยใจที่ตั้งมั่นว่า จะไม่สร้างรอยร้าวให้ใคร และไม่สร้างไฟให้ใจตนเอง เพราะความสุขที่ยั่งยืนที่สุด คือการได้เห็นทั้งตัวเราและคนรอบข้าง ยิ้มได้อย่างเต็มหัวใจไปพร้อมกันพร้อมกันครับ เพราะการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การมอบสิ่งของให้กัน แต่มันคือ การมอบความสบายใจ ผ่านการไม่เบียดเบียนกันในทุกๆวันครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณเบาสบายที่สุดนะครับ